ศาลาลมมีใครรู้จักคำว่าศาลาลมบ้างคะทุกคนด้านล่างนี่เลยที่เขาเรียกว่าศาลาลมค่ะทุกคนแต่ถ้าคนต่างจังหวัดหรือว่าคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะท่านจะเห็นศาลาลมจะอยู่ตามเส้นทางถนนที่เขารถเขาจอดรับผู้โดยสารที่นั่งรออยู่ในศาลาลมนะคะเขาที่เขาเรียกว่าศาลาลมก็น่าจะเกิดจากเนี่ยค่ะด้านบนก็เป็นที่บังแดดนะคะส่วนด้านล่างก็จะเป็นที่แบบว่า ลมพัดไปมาสะดวกสบายนะคะส่วนใหญ่ต่างจังหวัดทุกคนท่านจะเห็นได้เยอะมากๆคำว่าศาลาลมแต่ไม่ได้สวยงามขนาดนี้นะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วก็จะมีที่นั่งให้คนนั่งรอรถนั่นเองค่ะถ้าจังหวัดไหนเขาเรียกว่าอะไรนะคะช่วยเม้นมาบอกหน่อยแต่ถ้าเป็นพิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรเนี่ยเขาจะเรียก ลักษณะแบบนี้ว่าศาลาลมแต่ถ้าตามข้างทางมันจะไม่สวยอย่างนี้นะทุกคนมันจะมีหลังเล็กๆแต่เอาไว้สำหรับนั่งรอรถประจำทางนั่นเองค่ะถ้าใครสนใจนะคะอยากจะติดตามผลงานของพิพิธภัณฑ์พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเรานะคะเราจะพามานอกสถานที่เรื่อยๆนะคะและที่สำคัญค่ะช่วยกดติดตามพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณของเราด้วยนะคะเพราะพิพิธภัณฑ์ของเราเปิดให้เข้าชมฟรีเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วนะคะและเราเปิดให้เข้าชมฟรีมาตลอด 8 ปีมานี้นะคะและมีของโบราณให้ชมนับหมื่นชิ้นค่ะถ้าใครสนใจยินดีต้อนรับนะคะเพราะพิพิธภัณฑ์ของเราอยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อพุทธชินราชเพียง 500 เมตรเท่านั้นทุกคนจุดสังเกตง่ายๆซึ่งหาง่ายมากๆคือเป็นสี่แยกไฟแดงที่มีกำแพงเมืองใหญ่ๆและมีหมวกใบใหญ่ๆอยู่บนกำแพงเมืองนั่นเองค่ะพิพิธภัณฑ์ของเราอยู่ห่างจากวัดใหญ่ 500 เมตรเท่านั้นนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะบ๊ายบายค่ะ